ในเรื่องของการกระชับสัมพันธไมตรีของสองประเทศ แล้วก็เรื่องของการเพิ่มมูลค่าต่างๆ ทางเศรษฐกิจความร่วมมือ นะครับ ที่ทั้งสองประเทศมีอยู่ทั้ง เรื่องพลังงานเรื่องความมั่นคง เรื่องการค้านะครับ แล้วก็ช่องทางอื่นๆอีกมากมาย การ แสวงหาความร่วมมือในเรื่องของ การป้องกันปราบปรามยาเสพติด วันนี้ต้องคุยหลายเรื่อง
เห็นมีการตั้งข้อสังเกตเรื่องของการร่วมกันปราบสแกมเมอร์ค่ะท่านนายกวันนี้จะมีการพูดถึงว่าเป็นเนื้อหาหลัก
อันนี้พูดถึงที่ไหน อ๋อใช่ก็เป็นภาพรวมอยู่แล้วนะครับ
มีแนวทางที่จะแบบไปแบบไหนไหมคะสำหรับประเทศไทย
คือผู้สื่อข่าวต้องไม่ถามรายละเอียดนะ ต้องถามในเรื่องของกรอบ แล้วก็ถามในเรื่องของ นโยบาย ถามรายละเอียดแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ นายกไม่ได้รู้ทุกเรื่อง
นายกเราเห็นว่าจะคุยกับทางเกาหลียกหูโทรหาเกาหลีใต้กันวันนี้ด้วย จะมีเรื่องการ
มีการนัดกันกับทาง ท่านประธานาธิบดีนะครับ
เห็นมันมีวิจารณ์ว่าแบบอาจจะมีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์เลยทำให้การปราบปรามมันดูแบบติดขัดอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เคยมีติดขัดนะฮะจริงๆเราก็มีการดำเนินการในเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์อยู่แล้ว ทาง ฝ่ายตำรวจเขาก็ดำเนินการอยู่ตลอดฝ่ายกระทรวงดีเขาก็ทำของเขาอยู่เป็น ประจำอยู่แล้วนะไม่ได้ทำตามกระแสนะ